ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานานประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานานประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในท้งแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานานประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่เ0าพฤษภาในหัวข้อเรื่องที่มีซื่อว่า ยางยาแลนและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเรียนหู้และสามัคคีทาม่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมมีกาบทที่หข้อที่หกถึงข้อที่8พระธรรมมีกาบทที่หข้อที่หกถึงข้อที่8ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ เมื่อข้าพเจ้ามานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าและขาบลงต่อหน้าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ข้าพเจ้าจะเอาอย่างมาถวายแก่พระองค์ข้าพเจ้าจะนำเอาลูกงัวตูตุ้ยพีดีที่สุดม้าเผาเป็นเครื่องบูชาถวายแก่พระองค์บองพระผู้เป็นเจ้าจะพอใจบอถ้าข้าพเจ้านำแก้พันตูหรือน้ำมันมะกอกเทศอันบ่มุดเปลี่ยนจากเถื่อมาถวายแก่พระองค์ ข้าพเจ้าควรจะถวายลูกก๊กแก่พระองค์เพื่อเป็นค่าทายบาปของข้าพเจ้าบอบเมนดอกองค์พระผู้เป็นเจ้าได้บอกพวกเขาว่าแม่นอย่างเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่พระองค์ต้องการจากพวกเขานั่นแม่นดังนี้เฮ็ดสิ่งที่ถืกต้องแสดงความหักอันมั่นคงและใส่สีวิตด้วยความสามัคคีธรรมกับพระเจ้าของพวกเขาด้วยความทอมใจ คอยเห็นนางต้อนหำุงเศร้าอารุณในทุกมือนางเป็นนักยางไว้ที่อยู่แถวบ้านเขาขณะที่คอยขับรถไปส่งลูกไปฮงเฮียนก็จะเห็นนางที่ทางยางโดยสวมหูฟังขนาดใหญ่และถงตีนสีสดใสสูงถึงหัวเข่านางยางแกวงแขนสลับข้างกับขาโดยที่ตีนข้างหนึ่งติดพื้นเสมอกีฬานี้ต่างจากการแลนหรือแลนออกกำลังกาย การยางไว้ต้องใส่ความตั้งใจเพื่อควบคุมตนเองไปโดยการปรับตัวให้เข้ากับธรมรมชาติของห่างกายถึงแม้ว่าจะเบิ่งคือโบมีอย่งแต่มันต้องใส้พลังงานสมาธิและกําลังหลายเท่ากว่าการแลนหรือการแลนออกกําลังกายทั่วไปแต่อยู่ภายใต้การควบคุมท่านผู้ฟังที่ขลรบกระแจสําคัญคือ กำลังที่อยู่ภายใต้การควบคุมความทอมใจตามพระกัมพีก็เส้นเดียวกับการยางไวยที่มักถึกเบิงว่าเป็นความอ่อนแอความจริงคือโบเมนซินนั่นความทอมใจบบได้เหตให้กำลังหรือความสามารถของเฮาลดหน่อยลงแต่คือการยอมให้ถือควบคุมคือกับแขนขาและตีนถือก,กำหนดหรือซี่น้ำโดยความคิดของนักยางไวยามเศร้า ท่านผู้ฟังที่ขลรบถ้อยคําของมีกาที่ให้ใส้ชีวิตในความสามัคคีธรรมกับพระเจ้าของพวกเขาด้วยความทอมใจนั่นเอื้นให้เขาควบคุมความต้องการที่จะนำหน้าพระเจ้าท่านบอกให้เฮ็ุสิ่งที่ถูกต้องและแสดงความหักอันมั่นคงและนั่นอาจเฮ็ดให้เขาปรารถนาอยากเหตุอย่างบางอย่างและเหตุอย่างวงไว้ซึซงก็เข้าใจได้เพราะความอนุติธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละมือในโลกนี้ สร้างหลวงหลายยิงแต่เฮาต้องให้พระเจ้าทรงควบคุมและทรงนำเฮาเป้าหมายของเฮาคือการได้เห็นน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในยามหุ่งอารุณแห่งแผ่นดินของพระองค์ทั่งโลกนี่ ท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี่ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและไขคควรเบิงน้ำกันว่าท่านแลนนำพระเจ้าในสถานการณ์ใดเดท่านมักจะเห็นว่าความพทอมใจเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนย้อนอย่าง แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าเอ้ยการดําเนินชีวิตด้วยความทอมใจไปกับพระองค์นั้นโบง่ายเสมอไปขอทรงฝึกนให้ทุกบาทเก้าของข้าพระองค์สอดคองกับพระองค์และน้ำพระทัยของพระองค์อธิษฐานโดยความเสือในนามสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน